วันพฤหัสบดีที่ 17 เมษายนนะครับ 2568 การปฏิบัติงานก็ยัง ต่อเนื่องไปเป็นวันที่ 20 ของ เหตุการณ์นะครับ 16:45 น.นะครับ ที่โซน C ชาลี เครื่องมือหนักปฏิบัติการตอนนี้ เจาะเข้าไป อีกจุดหนึ่ง นะครับ ทีมปฏิบัติการที่ส่องกล้อง ข้างบนนะครับแจ้งพบสัญญาณให้หยุดนะครับพบเสื้อ พบ สิ่งต้องสงสัยนะครับ จึงส่งสัญญาณให้เครื่องมือหนักหยุดนะครับ ข้อมูลเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบคาดว่าจะเป็น ผู้ที่สูญหายนะครับ โซน C ชาลี
ทราบแล้วครับทราบแล้วครับพี่ใหญ่ทราบแล้ว
ทราบแล้วครับทราบแล้วครับพี่ใหญ่ทราบแล้ว ตอนนี้นะครับหัวหน้าดิ้งนะครับขึ้นไป ควบคุมการปฏิบัตินะครับ หัวหน้าดิ้งขึ้นไปควบคุมการปฏิบัติที่บริเวณ โซน C นะครับ ขณะที่เครื่องมือหนักทำการเปิดพื้นที่นะครับทำการเปิดพื้นที่อยู่ ทีมส่องกล้องนะครับทีมส่องกล้อง ด้านบนนะครับก็ส่งสัญญาณ เบรกขอเบรกนะครับเพื่อตรวจสอบ ก็ตอนนี้ส่งทีมเข้ามายืนยันแล้วนะครับพบ ผู้ประสบภัยเพิ่มนะครับที่ติดอยู่ในซากปูน ก็มีมากกว่า1คนนะครับตอนนี้ ทีมงานทีมปฏิบัติกำลัง ร่วมกันนะครับทำการจะขุด จะเจาะนะครับจะขุดเจาะนำ ร่าง ออกมา จาก ซากของ ปูนและเหล็กนะครับ วันพฤหัสบดีที่ 17 เมษายน 2568 16:05 น.นะครับทีมปฏิบัติการสามารถเจาะคอนกรีตนะครับตัดเหล็ก นำผู้ สูญหายออกมาได้แล้ว1รายนะครับ นำออกมาจากโซนซีได้1รายยังเหลืออีก1รายนะครับที่ ยังพบอยู่เพิ่มเติมนะครับ ไปกลับบ้านนะพี่นะ กลับบ้านนะครับ กลับบ้านนะพี่นะกลับบ้านนะ ได้กลับบ้านแล้ว เดินทางกลับบ้าน ที่โซนซีนะครับ ล่าสุดคือ พบผู้สูญหายเพิ่มเติมนะครับ วันพฤหัสบดีที่ 17 เมษายน กลับบ้านนะพี่นะกลับบ้านกันกลับบ้านนะครับ ได้กลับบ้านแล้วอีกคน โอเคเดี๋ยวขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวเครื่องจักรหนักทำงานอีกแป๊บหนึ่งก่อน วันนี้เราจะเอาเขาออกให้ได้มาก ที่สุด
29 เมษายน 28 เจ็บใจ1